รายงานผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา ของ นายนคร พรหนองแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านซาก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพ และนำไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ร่วมปรึกษาหารือระหว่างกลุ่มผู้บริหาร ในเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี สาม นักเรียน ผู้ปกครอง รวมไปถึงหน่วยงานท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ จัดระบบประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดหาห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย มีอุปกรณ์ที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเป็นหลัก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในอนาคต ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อ นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย และมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณ การเงิน สินทรัพย์ พัฒนาทรัพยากรบุคคล บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมไปถึงการบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สร้างแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนรอบด้าน ส่งเสริมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาอาคารสถานที่ ตกแต่งสวนหย่อมเพื่อให้ได้บรรยากาศที่น่าอยู่ ร่มรื่น สร้างโรงอาหารที่กว้างขวาง เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ติดตั้งพัดลมระบายอากาศภายในโรงอาหาร และจุดต่างๆภายในโรงเรียน จัดหาตกแต่งสนามเด็กเล่นตามเทคนิค บี บี แอล
ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผู้อำนวยการนครพรหนองแสน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างทุ่มเท สุดความสามารถ เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ ให้เกิดผลแก่ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานศึกษา ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย คำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี ไม่เลือกปฏิบัติ และรักษาภาพลักษณ์ในองค์กร